สวัสดีครับ ช่อง diy by ช่างเบ้น วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการ ลอกฟิล์มนะครับ เปลี่ยนฟิล์มจอ LCD LED นะครับ อาการมันก็คือฟิล์มย่นนะครับ อันนี้เกิดจากการใช้งานหรือว่าระยะเวลาในการใช้งาน อายุเครื่องนะครับ นานแล้วมันก็เกิดความร้อนนะครับ ฟิล์มมันเลยย่น ฟิล์มมันจะมีฟิล์มหน้ากับฟิล์มหลังนะครับแต่อาการนี้ก็คือฟิล์มหน้าย่นนะครับ ฟิล์มหลังมันจะเป็นเรื่อยๆเหมือนมีน้ำเข้าครับ แต่อันนี้เป็นฟิล์มหน้านะครับ นะครับ ลองปิดทีวีดูจะเห็นความชัดเจนว่ามันย่นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เราจะมาเสนอวิธีการ เปลี่ยนฟิล์มกันนะครับ อุปกรณ์ของผมก็จะเป็น หัวแร้งนะครับ หัวแร้งแต่ด้านปลายนี่จะเป็นมีดคัตเตอร์นะครับ หาซื้อได้ทาง Lazada ก็มีนะครับ หรือ search เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับ จะทำการเสียบให้มันร้อนแล้วก็จะใช้ อันนี้ ขูดนะครับ ไม่ใช่ขูดเรียกอะไร ถูแถ เสียบ อะไรสักอย่างให้มันลอก แล้วก็ของผมนี่ยังไม่ถอดกรอบตัวนี้ออกนะครับ กรอบตัวนี้เอาไว้นะครับ จะได้เวลาดัน ลอกฟิล์มเนี่ยมันจะได้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วจะทำให้เกิดการเสียหายของจอนะครับ ก็จะเอากรอบไว้ก่อน เอากรอบมันไว้ก่อน ครับ ก็จะเริ่มทำการ ลอกครับ อันนี้ปรับ speed นะครับ เนี่ยเราก็ ทิ่มเข้าไป แล้วก็ ลอกมันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ให้หัวแร้งมันมีความร้อนมันก็จะลอกง่ายนะครับ ทิ่มไปนิดนึงแล้วก็ใช้มือฉีกนะครับ มันจะมีกาวที่ติดอยู่กับฟิล์มนะครับ มันถ้าฉีกนี่มันจะง่ายกว่า แต่ถ้าเราใช้ ใบมีด แถไปจนสุดนี่มันจะเกิดคราบกาวนะครับ เราต้องมาเอาคราบกาวออกมันจะเป็นการ เสียเวลานะครับ งานมันจะเยอะ นะครับ แถไปหน่อยให้มือเราจับได้แล้วเราก็ฉีก เนี่ยครับ ก็ง่ายครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนลอกฟิล์มนี่จะมีกลิ่นกาวนะครับ กลิ่นแอมโมเนีย กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นกลิ่นจากฟิล์มเนี่ยครับ เหม็นมากครับ ก็ตอนลอกก็เอาพัดลมช่วยเป่านะครับ แล้วก็หา ผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับ เพราะมันฉุนใช่ไหมครับ ก็ทำการลอกไปจนหมดนะครับ เนี่ยพอลอกไปแล้วมันจะมี ด้านที่ใสๆนะครับ แล้วก็มันจะมีด้าน ที่กาวยังเหลืออยู่นะครับ กาวเหลืออยู่นี่เดี๋ยวเราต้องมาลอกมันให้หมดนะครับ อันนี้ก็ลอกด้านที่เป็นฟิล์มออกให้หมดก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เปราะบางนะครับ จอมันบางมากนะครับ เราอย่าไป ใช้แรงเต็มที่นะ เอาแค่ พอลอกได้ประคับประคองมันนะครับ ไม่ใช่กดซะเต็มที่เลยแตกนะครับ อันนี้ก็ ไม่เหมาะกับ บุคคลทั่วไปทำนะครับ จะเกิดความเสียหายแล้ว อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าช่างเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวบอกเปลี่ยนฟิล์ม เปลี่ยนฟิล์มเนี่ย มันก็คล้ายๆเปลี่ยนฟิล์มมือถือนะครับ แต่ว่ามันใหญ่นะครับ มันเลยทำยากกว่า อ่า เสร็จแล้วเราก็ลอก เอ้ย ขันน็อตเอากรอบตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะ แซะส่วนที่เหลือนะครับ ที่อยู่ตรงขอบ ตรงขอบนี้ต้องระวังนะครับ ระวังสายแพรจอนะครับ แล้วก็ระวัง ไปทำจอแตก ต้องใจเย็นๆนะครับ มันจะมีสายแพรนะครับ เป็นสายแพรปีกข้างนี่ก็ระวัง เวลาแกะเวลาอะไรก็อย่าให้ใบมีดเราไปโดนนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีสายแพรตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ ทิ่มไปขาดนี่เป็นเรื่องเลยครับ จบไม่ต้องทำกันเลย นะครับ ส่วนนี้ต้องระวังนะครับ ระวังสายแพรจะขาด แต่จอนี้ถือว่าลอกง่ายนะครับ บางจอนี่แห้งติด โอ้โห ใช้ความพยายามในการลอกนะครับ ผมว่าเปลี่ยนฟิล์มจอนี่ยากกว่านั่งซ่อมอีกนะครับ ใช้เวลานานนะครับในการเปลี่ยนนี่ สองถึงสามชั่วโมงเลยนะครับ มันต้องใจเย็นนะครับ ทำเร็วก็ไม่ได้ ทำเร็วมันก็ออกมาไม่เนียนนะครับ มันอันตรายครับ อันตรายความเสี่ยงสูงครับ จอจะแตก ต้องใช้ความใจเย็นนะครับ อ่า นี้ลอกเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือคราบกาว อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาสกอตเทปใสมาแปะนะครับ กันไม่ให้มันโดนนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ทินเนอร์ในการล้างคราบกาวอีกครับ กันไม่ให้มันย้อนเข้าไปหาพวกสายแพรนะครับ จะทำให้สายแพรหลุด ก็จะเกิดการเสียหายสายแพรเสียจอก็เสียอีก เนี่ยครับ ใช้สกอตเทปใสแปะมาเนี่ยครับ แล้วเราก็จะมาลอกกาวส่วนที่เหลือ เนี่ยครับ เราได้ทำการลอกหมดแล้วก็เหลือแต่ส่วนที่กาวที่ยังเหลืออยู่นะครับ บางคนก็จะใช้ทินเนอร์ หรือว่าก็ใช้พวกสเปรย์โซเนกอะไรในการลอกกาวส่วนที่เหลือครับ แต่ผมใช้สเตคลีนนะครับ มันเป็นครีมทำความสะอาดเกี่ยวกับพวกยางมะตอยสติกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ มันเป็นกาวนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ ผม ผมก็ใช้มาหลายจอแล้วแหละ ก็โอเค หาซื้อในเซเว่นก็มีขายครับ กระปุกละ ยี่สิบสามสิบบาท ใช้ได้นานครับทำการทาเข้าไปให้หมดครับ ให้ทั่วเลยนะครับ ทั่วจอเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาที ให้กาวมันทำปฏิกิริยากับไอ้ตัวสเตคลีนนะครับ เพื่อให้มันหลุดไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ หลังจากกาวเริ่มจะหมาดๆแล้วก็ใช้หัวแรง หัวแรงใบมีดคัตเตอร์ของเรานี่แหละ เสียบไฟแล้วก็ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะครับ ขูดกาวส่วนที่มันยังติดอยู่อันนี้มันก็จะขูดง่ายแล้ว ตอนแรกมันจะเหนียวขูดไม่ออกนะครับ นี่มันก็ขูดง่ายแล้ว ก็ขูดจนกว่ามันจะหมดนะครับ นะมันหลายขั้นตอนนะครับ โหทำที สองสาม ชั่วโมง งานเสี่ยงด้วย จอจะแตก ก็ไม่แนะนำให้ทำเองนะครับ ส่งร้านซ่อมดีกว่านะครับ เครื่องมือเราไม่พร้อมแล้วก็มันเป็นงานเปราะบางนะครับ มันจะเกิดจอแตกได้นะครับ หลังจากที่เราใช้สเตย์คลีนไปแล้ว เราก็จะใช้ทินเนอร์นะครับ ล้างอีกทีหนึ่ง ที่มันยังเหลือคราบกาวอยู่นะครับ นะครับ เราก็จะเอาทินเนอร์ล้างคราบกาวอีกทีหนึ่งให้มันใสเลยนะครับ ให้ใสเป็นกระจกเลยนะครับ พยายามอย่าให้มีฝุ่นก่อนะครับ หาห้องที่ไม่มีฝุ่นแล้วก็ปิดพัดลมนะครับ แต่ก็มันก็ทำยากนะครับที่จะไม่ให้มีฝุ่น มันก็ต้องมีฝุ่นบ้างนะครับ มันพอมีฝุ่นเราแปะไปมันจะเกิดอาการคือเป็นฟองนะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีบ้างนะครับ มันไม่ใช่จากโรงงานนะ มันจะได้เนียนไม่มีฟองเลยนะครับ มันก็ต้องมีบ้าง แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ดีกว่าที่ดูแบบฟิล์มย่นๆนะครับ เราก็ทำให้ระมัดระวังที่สุด ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับหลังจากลอกกาวหมดแล้วนะครับ ก็ลองเสียบปลั๊กไฟดูนะครับ มันก็จะเห็นแค่ขาวๆอย่างนี้นะครับ เพราะมันไม่มีฟิล์มนะครับ พอไม่มีฟิล์มมันก็จะเห็นจอขาวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาฟิล์มนะครับ มาทาบดูนะครับ ว่าเราจะใช้ด้านไหนลอกฟิล์มด้านไหนแปะกาวนะครับ นี่ครับเป็นฟิล์มหน้านะครับ ฟิล์มหน้าเราก็ต้องรู้ว่าจะเอาด้านไหนทาบนะครับ ด้านบนหรือด้านล่าง เราก็ลองทาบลงไปก่อน สังเกตตัวหนังสือนะครับ ถ้าเป็นหนังสือที่คมชัดแล้วก็สีปกติก็คือด้านนี้เป็นด้านบนนะครับ เราก็ลอก ลอกแอร์มันจะเป็นสติกเกอร์แผ่นใสข้างล่างครับ ลอกออกด้านล่างนะครับ ด้านบนก็ไม่ต้องไปลอกนะครับ ก็คือด้านล่างจะเป็นด้านกาวนะครับ เพื่อจะแปะกับจอ ถ้าสมมติเราวางผิดนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเห็นภาพกัน แต่มันจะไม่ชัดเจนนะครับ มันจะเป็นเหลือบๆเป็นลุ้งๆนะครับ อย่าไปลอกผิดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านถูกต้องจะเป็นภาพคมชัดนะครับ อันนี้เราลองเอาฟิล์มหลังนะครับ มันจะมีฟิล์มนี่มีฟิล์มบนกับฟิล์มหลังครับ ฟิล์มหน้ากับฟิล์มหลัง ถ้าเราฟิล์มหลังมาใส่หน้ามันจะเกิดอาการนี้นะครับโทษทีนะครับ ถ่ายคนเดียวมันก็เลยภาพมันจะเร็วหน่อยนะ มึนหัวนิดๆเนี่ยครับ ภาพมันเห็น มันเห็นตัวหนังสือครับ แต่สีจะเพี้ยนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขาว เป็นเหลือง เป็นทองอะไรไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราพลิกเป็นแนวตั้ง แหม เห็นไหมครับ ภาพมาปกตินะครับ ก็คือฟิล์มหลังมันสแกนแนวตั้งนะครับ ฟิล์มหน้ามันสแกนแนวนอน สแกนแนวนอน เราอย่าไปใส่ผิดนะครับครับ แล้วคราวนี้เราก็มาทำการ ทำการแปะฟิล์มครับ เราก็ทำการมาร์กไว้ก่อนนะครับว่าด้านไหนอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เราก็จะเอาสกอตเทปใสมาแปะมุมไว้ก่อนนะครับ ทาบให้มันพอดีกับจอนะครับ แล้วก็เอาสกอตเทปมาแปะไว้ก่อน เราก็ ดูเรื่องฝุ่นหน่อยนะครับ ถ้ามีฝุ่นก็หาอะไรปัดนะครับ เอาสติกเกอร์มา แปะๆเอาฝุ่นออก ฝุ่นนี้ตัวสำคัญเลยครับ ทำให้เกิด ฟองน้ำนะครับ เก็บฝุ่นให้ดีๆนะครับ พยายาม มันมีฝุ่นก็พยายามแตะๆออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ทำการลอก สติกเกอร์ แผ่นใสด้านล่างนะครับ พอลากออกไป เอ้ย พอลอกออกไปปุ๊บมันก็จะ เป็นด้านฟิล์มนะครับ มันจะมีกาว ติดอยู่เหนียวๆนะครับ ถ้าเราลองใช้มือแตะๆดูมันจะรู้สึกเหนียวๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยลอกฟิล์มไอ้ลอกสติกเกอร์ออกแผ่นใสออก แล้วก็หาท่อ พี วี ซี มาแล้วก็สกอตเทปแปะ ถ้าเราทำคนเดียวเราก็ทำประมาณนี้นะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าใครมีเทคนิคดีกว่านี้ก็เอามาบอกผมได้นะครับ ผมก็งูปลาๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาแปะ ตัดสกอตเทปที่อยู่ด้านข้างออกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ดึงกันนะครับ เราก็เลื่อนมาให้มันตรงขอบ ขอบจอนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วลูดมันนะครับ เล็งให้ดีๆนะครับ อย่าให้มันเบี้ยวใช้มือลูดๆนะครับ ค่อยๆใช้มือลูดเอานะครับ เพื่อไม่ให้มันมีฟองนะครับ แล้วก็เก็บเรื่องฝุ่นด้วยนะครับ ลูดไปก็เปิดไป เก็บฝุ่น ผมจะใช้ผ้าเปียกนะครับ แล้วก็ ค่อยๆลูดไปนะครับ ใช้ผ้าเปียก มันหมาดๆแล้วก็ลูดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดผืนนะครับ พอมันหมดผืนแล้วก็ลอกฟิล์ม ลอกสติกเกอร์ด้านบนนะครับ แผ่นใสด้านบนลอกออก อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ลืม ครับ เสร็จแล้วภาพมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ มันก็จะมีจุด พวกฟองน้ำพวก ฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะ มันก็ ธรรมดานะครับ เราไม่ได้ทำจากโรงงานนะ เราไม่ได้อยู่ในที่ปลอดฝุ่นนะครับ มันก็ต้องมี นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ที่ดูแบบจอย่นๆนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบการเปลี่ยนฟิล์ม หน้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเปลี่ยนฟิล์มหลังให้ดูอีกนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง diy by ช่างเบ้นด้วยนะครับ เพื่อให้ช่างเบ้นมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้นานหน่อยนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ